ว่าอันตรายครับ
นี่ครับ27ครับส่วนนางหงนี่จังหวะฝีมือครับ วันนี้ก็ปากแดงเช่นเดิมครับ
ซินดี้นี่ก็ประเภท เดินเข้าหาครับ เอกลักษณ์ของเธออย่างก็คือผมนะครับสีผมเนี่ยจะออกสีม่วงม่วง ชมพูชมพูครับ
<laughs> เสียหลักไปหน่อยครับ
เขินครับ แข้งขวาดีครับ วันนี้มาแปลกครับนางหงไม่ถอยเยอะครับ ปักหลักยืนสู้กับซินดี้ วนออกแค่ข้างนะครับ ไปล่างครับซินดี้ โอ้แข้งซ้ายไอดีครับ
จิ้มขวาแล้วก็รัดตีก่อนเลยครับซินดี้นางหงรัดล่างครับ ทำอะไรไม่ถนัดนะครับตีก็ตีไม่มีน้ำหนักครับซินดี้ ถีบไม่ถึงอีกหวดซ้ายสวยครับนางหง จิ้มลำตัว โอ้แข้งก็ใช้ได้ครับวันนี้โอ้จังหวะนี้ดีเลยครับซินดี้รัดในตี แต่ตีไปบริเวณเหน็บสี่ข้างนะครับ มันก็ไม่ได้สร้างความ เจ็บปวดให้กับนางหงเท่าไหร่นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหาครับโอ้โดนหมัดนางหงอ้าว
อ้าวโดนซ้ายครับร่วง อุ้ย
โอ้ยโชคดีครับกรรมการไม่นับครับโอ้ยิ้มเขินเลยครับนางหง
โอ้เมื่อสักครู่นี้โดนจริงนะครับ ลุยแหลกแล้วครับซินดี้ครับลุยแหลกแล้วครับพอเห็นว่านางหงโดนแล้วมีอาการ
โอ้กำลังใจมาเลยครับซินดี้เด้งตีโอ้จังหวะนี้ตีเจ็บครับ โอ้ต้องตั้งกำแพงขวางครับนางหง โอ้ประมาทครับเผลอไปหน่อยครับ
ไปล้อเล่นไม่ได้นะครับกับซินดี้ซิลเวสเตรครับอันตราย
เนี่ยครับพอเตะขวาแล้วซ้ายตกเจอหมัดซ้ายซินดี้เลยครับ
โอ้โหแข้งขวาดีครับตามด้วยซ้าย
ซินดี้ใส่หมวกกันน็อก หวดขวาดีครับนางหง ซินดี้เด้งรัดปลายหน้าโอ้โหตี
นางหงเอียงข้างให้นะครับก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่
เลยทำให้เป้ามันเล็กลงครับ
อ้าวมียัดขวาครับ โอ้ท้องแกเปิดโล่งจริงๆครับซินดี้ครับ
แข้งซ้ายไปนางหงซินดี้เดินลุยแล้วครับ
ดักเข่าดีครับ โอ้แต่รัดทีนี้รัดแน่นจริงๆครับซินดี้ เข้าไม่เข้านี้ไปว่าเอาอีกทีหนึ่ง การกอดการรัดนี่มันทำให้คู่ต่อสู้นี่บางทีมันอ่อนระโหยโรยแรงลงไปแล้วครับเพราะว่าต้องดิ้นให้หลุด
จับนางหงบ้างครับเป็นที่ของนางหงรัดบ้างครับ โอ้แต่ซินดี้นี่แกตีแหลกเลยครับตีไซด์โค้งตีอ้อมตีตรงตีทะแยงครับ
คือไม่ต้องตั้งหลักไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากครับ จับได้นี่นางออก เรียกว่าจากทุกซอกทุกมุมเลยครับ
อ่ะ ว่ากันต่อครับนางหง หวดขวาเจอหมัดขวาสวนอีกครับ
เนี่ยโดนแล้วก็โอ้โหเซซัดๆเลยครับนางหง
โอ้ต้องตั้งกำแพงขวางอยู่ไหมเอ้าโอ
อ้าวไป
้
แหม
ยแม่
ไปอยู่หน้าอาจารย์บุญเลิศนะครับ
<laughs>
เอาช่วยดันเข้ามาครับ
อ่ะ เกือบไปครับ
โอ้โหประเภทปล้ำสู้ฟัดจริงๆครับซินดี้ครับ
อ่ะแข่งขันเนี่ยครับ พอเตะเขาแล้วก็หน้าเปิดกาดตกอะครับโดนหมัดตลอดครับนางหง
โอ้ต้องแก้จุดนี้ด่วนเลยครับโอ้แข้งขวาดีครับมัดในแล้วครับซินดี้ตี เนี่ยรัดได้เวียงมาตี เวียงมาหามุมโอ้โห้
โอ้เอาโอ ยเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาครับ กลายเป็นซินดี้ไปอยู่ข้างล่างซะอย่างนั้นนะครับ อารมณ์ยังดีอยู่ครับนางหงยังต่อยไปยิ้มไปครับ
วันนี้ยังไม่ได้โชว์ศอกกันเป็น signature หรือว่าจุดเด่นของเธอนะครับ รัดมาตี
โอ้ดูซินดี้แก เอาคางถูด้วยครับแม่ อ่ะโอ้จิ้มหมัดขวาสวยครับซินดี้
ถีบซ้ายยันถีบขวายันไว้ครับ
อ่ะนางหง เตะขวาซ้ายหลุดครับซินดี้เจอซ้ายเบาๆของนางหงโอ้โดนอีกแล้วครับ
เอา
โอ้แก้ไม่ตรงจริงครับนางหง อ่ะรัดวงในครับซินดี้ชิงตีก่อนอีก นางหงก็ตีสู้ครับ
ดูการรัดของซินดี้นะครับรัดไปสามเหลี่ยมเลยครับ เอามาขัดกันนี่โอ้โหบางทีนี่หายใจไม่ออก หมัดขวาไม่ถึงครับซินดี้ฮุกซ้าย โอ้ซ้ายลอดกาดอีกแล้วเข้ามารัดตี เอาหลังของตีสู้ครับมียัดไส้
โอ้แล้วก็คาไว้ครับดูครับดูครับ โอ้ใช้พลังเยอะนะครับแบบนี้ครับ โอ้มุมเหลียบมองนาฬิกาครับซินดี้โอ้หมดยกซะครับ โอ้เดินเข้าใส่เลยซินดี้ อ่ะ หวดแข้งขวารับครับนางหง ลัดในอีกแล้วครับซินดี้ชิงตีก่อนครับ โอ้นางหงตีแล้วก็คาไว้ครับ
คู่นี้วัดกันที่วงในจริงๆครับ ถ้าในใครแน่นในใครดีนี่ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง วงนอกนี่แน่นอนครับเป็นของนางหงส์แล้วครับแต่ท่านในนี่โอ้โหซินดี้นี่แกก็ตีแหลกเหมือนกัน
โอ้ แต่จังหวะสกูเตะไปโดนไปกระจับครับมวยหญิงก็มีกระจับเลยครับ โอ้ยสายลำตัวสวยครับนางหงซินดี้ก็นี่ครับมาอีกเรียบหน้าเปิดอีกแล้วครับ
เอา เกี่ยวไว้โอ้ยแข้งขวาของซินดี้ครับ
เจอแข้งซ้ายนางหงสวนครับ
โอ้โหดูแล้วคู่ขี้สูสีครับ
เสียจังหวะไปหน่อยครับ ซ้ายอีกดีครับโอ้แข้งดีสองแข้งนี้ครับ โอ้จิ้มซ้ายสวยครับนางหง แม่มาออกมาเป็นมวยจังหวะฝีมืออีกแล้วครับ รัด พอรัดปุ๊บนี่ซินดี้แกชิงตีก่อนเลยครับ
โอ้แต่นางหงแรงยังดีครับดันซินดี้ไปติดเชือก เข้ามาโอ้แข้งซ้ายดีครับแม่แข้งซ้ายซินดี้ก็มา ฮุกซ้าย
โอ้ดูซินดี้แกตั้งใส่หมวกกันน็อกสูงแล้วเดินเข้ามาเลยครับ โอ้จิ้มซ้ายสวยครับซินดี้
ก็เป็นสัญญาณนะครับว่าท้าชนเลยครับซินดี้ยกการ์ดสูงๆมางัดศอก ตี โอ้ก็มาเน้นวงในโดยเฉพาะเลยครับวันนี้ซินดี้
โอ้ทีมงานตะโกนบอกอีก1 นาทีครับ 1 minute ครับให้ซินดี้เดินให้สุดครับ
แข้งขวาครับยังติด
หลุดไปครับขวาของซินดี้เจอซ้ายนางหงเข้าไป โอ้จังหวะนี้สวยครับนางหง นี่ครับตีเข่าซ้ายแล้วก็คาไว้ครับ
เนี่ยช็อตนิดช็อตหน่อยนี่นางหงนี่ทำได้ดีนะครับฉวยจังหวะได้ดี
ครับอีกไม่ถึง30 วินาทีแล้วครับซินดี้ขยโยเข้าไป โอ้ยังหลุดหมดเลยครับนางหงรัดได้ โอ้เนี่ยครับ ตีแล้วคาไว้ครับ โอ้ใกล้เคียงมากครับคู่นี้ ชอบแบบไหนครับคนหนึ่งขยันครับ อีกคนหนึ่งตั้งรับดักจังหวะแบบนี้ครับ
โอ้โห
โอ้แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับซินดี้ซิเวสเตรครับเฉือนเอาชนะไปครับโอ้สนุกสูสีครับคู่นี้